ณแดนดอยเขาหลวง เปรียบดังดวงทิพยพิมานสุเมรุมาศเมืองฟ้า มากมวลหมู่เทวบุปผาเดียรดา ปาหือหลงยังดงดอย สัพพนานาล้วนมากงาม อันยิ่งกว่างาม หากใครได้ยน คงไหลหลงดังแม่กาเผือกผู้นั้น เวียงป่าเป้า นามก่อนเก่าเวียงกาหลงนี้ เปรียบประดุจดังแดนพุทธภูมิอันแสนพิสุทธิ์ เป็นถิ่นบุญกำเนิดทวน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์แห่งภัทรกัป อันว่าเป็นดีงามเลิศแล้ว ดวงแก้วแห่งพระศาสนา หมู่ศรัทธาต่างพากันเคารพนบกราบ สืบเจ้นเมินมา
ว้าว สวยมากลูก
จากตำนานเฟื่องฟู น้อมนำสู่เมืองแห่งวิถีชีวิต เวียงป่าเป้า มีความเจริญรุ่งเรือง เป็นเมืองแห่งอู่ข้าวอู่น้ำ รายล้อมด้วยภูเขาป่าไม้ ธรรมชาติสรรสร้างดังเมืองสวรรค์ เป็นเมืองธรรม เมืองทอง กู่ก้องด้วยคำสอนแห่งพระศาสนา องค์สรี